สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดเวลา โดยตำแหน่งที่เขาเล่นมันตรงกับตำแหน่งของคาเซมิโร่ซึ่งคาเซมิโร่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่คาเซมิโร่ไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงจากแม็กโทมิเน่ได้ เป็นเพราะว่าแม็กโทมิเน่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้นั่นเอง และเขาก็ยังเล่นตำแหน่งกับเฟร็ดเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิล โดยเฟร็ดได้ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์สโมสรว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนตำแหน่งตัวเอง เพื่อให้คาเซมิโร่มีโอกาสลงสนาม และจะทำให้คาเซมิโร่มีโอกาสลงสนามมากยิ่งขึ้น และผมหวังว่าคาเซมิโร่จะสามารถปรับตัวได้ในระยะเวลาอันสั้น การประสานงานของผมกับคาเซมิโร่มันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร เราเคยเล่นมาแล้วด้วยกันในทีมชาติ และมีการคว้ารางวัลมาแล้วมากมาย เขาได้แชมป์มาแล้วหลายสมัยกับสโมสรเรอัลมาดริดและเขาย้ายมาที่แมนยูไนเต็ดมันยอดเยี่ยมมากๆ และอาจจะต้องให้เวลาเขาปรับตัวในการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และผมก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขา และผมก็พร้อมที่จะเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด และผมสามารถเล่นในหลายตำแหน่ง และผมยินดีที่จะทำตามคำสั่ง และผมจะพยายามทำประโยชน์กับทีมให้มากที่สุด ไม่ว่าเขาจะร้องขอให้ผมเล่นตำแหน่งไหนก็ตาม และผมก็จะพยายามอย่างถึงที่สุดนั่นเอง ก็เฟร็ดได้กล่าวไว้ งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย